สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อมูลน่าสนใจเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆที่บางทีเราอาจจะมองข้ามไป เป้าหมายก็คือ อยากจะลองมาสกัดเอาข้อควรระวัง หรือว่าคำแนะนำง่าย ๆ ค่ะ จากข้อมูลที่เราได้มา เพื่อให้เราดูแลสุขภาพได้ดีขึ้น
ครับ คือเรื่องพวกนี้บางทีมันดูธรรมดามากๆในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าเราไม่ใส่ใจมันก็อาจจะส่งผลเสียได้เหมือนกันนะครับ การมีความเข้าใจตรงนี้ไว้ก็ดีครับ
ค่ะ เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยไหมคะ อันนี้ส่วนตัวก็เอ๊ะเหมือนกันตอนเห็นข้อมูล คือเรื่องพัดลมเนี่ยค่ะ ใครจะคิดว่าแค่เปิดพัดลมนอน ก็มีเรื่องต้องระวังด้วย ในข้อมูลที่ได้มามีแพทย์เตือนเลยนะคะว่า การเปิดพัดลมจ่อตัวนานๆเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะ เช่นอาจจะทำให้ร่างกายขาดน้ำผิวแห้ง หรือระคายเคืองตา
อืม ครับ
บางคนภูมิแพ้กำเริบก็มี หรือตื่นมาแล้วปวดเมื่อยกล้ามเนื้อก็เจอได้ค่ะ
ใช่ครับ ที่น่าสนใจคือกลไกที่เขาอธิบายไว้นะครับ คือ ลมที่มันเป่าใส่ตัวเราตรงๆเนี่ย มันไปเร่งการระเหยของความชื้น ไม่ใช่แค่ที่ผิวนะครับ แต่รวมถึงพวกเยื่อบุต่างๆ ในจมูกในตาด้วย พอแห้งมากๆ ก็เกิดอาการคันระคายเคืองได้ง่าย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วก็มีอีกประเด็นที่ข้อมูลพูดถึงคือพัดลมเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวกระจายฝุ่นเลยนะครับ พวกไรฝุ่น สปอร์เชื้อรา หรืออะไรที่มันอยู่ในห้อง พอมันโดนพัดลมเป่ามันก็ฟุ้งขึ้นมาในอากาศที่เราหายใจเข้าไป
อืมหืม
คนที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วก็เลยอาการแย่ลงได้ง่าย ๆ เลยครับ
ฟังดูแล้วก็น่ากังวลเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหลายบ้านก็เปิดพัดลมนอนกันเป็นปกติ แล้วในข้อมูลมีคำแนะนำไหมคะว่าควรจะทำยังไงดี
มีครับ ก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างทำได้ง่าย ๆ นะครับ อย่างแรกเลยคือ พยายามเลี่ยงไม่ให้ลมมันจ่อตัวเราตรงๆ อาจจะปรับให้พัดลมมันส่าย หรือว่าหันเข้ากำแพงให้ลมมันหมุนเวียนในห้องแทน
อ๋อ ให้ลมมันกระจายกระจายไป
ครับ แล้วก็อาจจะตั้งเวลาปิดให้มันทำงานแค่ช่วงแรก ๆ ที่เรารู้สึกร้อน
อืม อืม
จะช่วยได้บ้างนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญเลยคือ การทำความสะอาดพัดลมบ่อยๆครับ ลดฝุ่นสะสมตรงใบพัด ตะแกรง อันนี้ช่วยได้เยอะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำให้พอด้วยนะครับ ก่อนนอนหลังตื่นนอน เพื่อชดเชยความชื้นที่อาจจะเสียไป
ค่ะ เป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ทำตามได้ไม่ยากด้วยนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องถัดไปกันบ้างค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เรื่องของกับดักน้ำตาลที่เราอาจจะไม่รู้ตัว ในข้อมูลมีเคสตัวอย่างของผู้ชายคนหนึ่งค่ะ คือเขาเนี่ยไม่กินของหวานเลยนะคะ ไม่แตะเลย
ครับ
แต่ปรากฏว่าไปตรวจสุขภาพ เจอว่าเป็นเบาหวานแบบรุนแรงด้วย อันนี้มันชี้ไปที่น้ำตาลแฝงในอาหารใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เคสนี้สะท้อนภาพใหญ่ที่ข้อมูลหลาย ๆ ส่วนเน้นย้ำเลย คือปริมาณน้ำตาลที่ซ่อนอยู่ในอาหารเครื่องดื่มทั่วไปเนี่ย มันเยอะกว่าที่เราคาดคิดมากๆ ไม่ใช่แค่ในขนมหรือน้ำหวานที่เราเห็นชัดๆนะครับ แต่มันอยู่ในน้ำอัดลม
แม้แต่สูตรไม่มีน้ำตาลเหรอคะ
สูตรไม่มีน้ำตาลก็อาจจะมีสารให้ความหวานตัวอื่นแทนครับ แต่ที่พูดถึงคือน้ำตาลจริง ๆ ในน้ำผลไม้กล่อง ซอสปรุงรสต่างๆ แม้กระทั่งขนมปังหรืออาหารแปรรูปที่เรากินกันบ่อยๆ เนี่ย ก็มีน้ำตาลแฝงอยู่เยอะ
โห เยอะขนาดนั้นเลย
ครับ แล้วข้อมูลบางส่วนก็ชี้ว่าร่างกายเราอาจจะตอบสนองต่อน้ำตาลแฝงพวกนี้โดยที่เราไม่รู้ตัว นานๆเข้าก็อาจจะนำไปสู่ภาวะดื้ออินซูลินได้เหมือนกัน
แปลว่าต่อให้เรามั่นใจว่า เออ เราไม่กินหวานแล้วนะ ก็ยังเสี่ยงอยู่ดี
แล้วแบบนี้เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าอะไรมีน้ำตาลแฝงเยอะๆบ้าง
วิธีที่ดีที่สุดที่ข้อมูลแนะนำเลยคือ ต้องหัดอ่านฉลากโภชนาการค่ะ
อ๋อ ต้องพลิกดูข้างหลัง
ใช่ค่ะ ทำให้เป็นนิสัยเลย มองหาคำว่าน้ำตาล หรือดูส่วนผสมอื่น ๆ ที่มันเป็นน้ำตาลในรูปแบบต่างๆ เช่นพวกไซรัปข้าวโพดฟรุกโตสสูง น้ำผึ้งมอลโตเด็กซ์ตริน อะไรพวกนี้
ชื่อยากๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ <laughs> แล้วก็แนวทางปฏิบัติอื่น ๆ ที่แนะนำก็คือ พยายามลดเครื่องดื่มหวาน ๆ ทุกชนิดเลยค่ะ เน้นทานอาหารสด ๆ ใหม่ ๆ ปรุงอาหารกินเองบ่อยขึ้น อันนี้จะช่วยให้เราคุมส่วนผสมได้
ครับ คุ้มครองเองได้ และแน่นอนการตรวจสุขภาพประจำปี เช็คระดับน้ำตาลในเลือดอันนี้จำเป็นมากครับ โดยเฉพาะถ้ามีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ เช่น มีคนในครอบครัวเป็นเบาหวาน หรือว่าน้ำหนักตัวเกิน
การอ่านฉลากนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ ดูเหมือนเรื่องเล็กน้อยแต่ช่วยได้เยอะเลย ทีนี้มาถึงประเด็นสุดท้ายค่ะ อันนี้ค่อนข้างน่ากังวลนิดนึง คือเรื่องความเสี่ยงจากการปนเปื้อนสารพิษในอาหาร ในข้อมูลมีการอ้างอิงถึงข่าวกรณีแม่ยูกที่ป่วยหนักตับวายไตวายเฉียบพลันเลยนะคะ สงสัยว่ามาจากอาหารที่ปนเปื้อน
ครับ เรื่องนี้ตอกย้ำเรื่องความปลอดภัยของอาหารเลยนะครับ ซึ่งการปนเปื้อนเนี่ยข้อมูลชี้ว่ามันมาจากหลายทางได้มาก อาจจะเป็นสารเคมีกำจัดศัตรูพืชที่ตกค้างมา โลหะหนัก หรือแม้แต่สารพิษจากเชื้อราที่เกิดจากการเก็บรักษาไม่ดี
อย่างพวกถั่วลิสงป่นอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ครับ พวกนั้นก็มีความเสี่ยงเรื่องอะฟลาท็อกซิน แล้วที่น่ากังวลคือ ข้อมูลบางชิ้นบอกว่าสารพิษบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่มีสี ไม่มีกลิ่นทำให้เราสังเกตได้ยากมาก
โห ถ้ายากแบบนี้แล้วเราจะป้องกันตัวเองยังไงได้บ้างคะเนี่ย
คำแนะนำหลักๆ จากข้อมูลก็คือ ต้องรอบคอบมากๆครับ เริ่มตั้งแต่การเลือกซื้อวัตถุดิบเลย ควรเลือกจากแหล่งที่น่าเชื่อถือหน่อย มีมาตรฐาน ถ้าเป็นไปได้ก็เลือกพวกผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก หรือที่มีการรับรองความปลอดภัย
ค่ะ
แล้วก็การล้างผักผลไม้ให้สะอาด อันเนี้ยเป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก บางข้อมูลก็แนะนำวิธีล้างเฉพาะเช่น แช่น้ำเกลือหรือเบกกิ้งโซดาเพื่อลดสารตกค้าง
อืมอืม
ก่อนจะกินหรือเอาไปทำอาหาร ก็ควรสังเกตความผิดปกติก่อนเสมอครับ ทั้งสี กลิ่น รสชาติ ถ้ามันดูแปลกๆ ไม่แน่ใจก็ทิ้งไปเลยดีกว่าครับ อย่าเสียดาย
โดยเฉพาะพวกอาหารกระป๋องหรือบรรจุภัณฑ์ที่มันบุบบุบบวมบวมๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นเสี่ยงเลย แล้วก็สำคัญที่สุดคือ ถ้าเกิดมีอาการผิดปกติรุนแรงหลังจากกินอาหารเข้าไป เช่น คลื่นไส้ อาเจียนหนักมาก ปวดท้องรุนแรง ต้องรีบไปหาหมอทันทีเลยนะครับ แล้วก็ต้องแจ้งประวัติการกินอาหารให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวอย่างพัดลม น้ำตาลแฝงในอาหาร ไปจนถึงเรื่องความปลอดภัยของอาหาร ดูเหมือนจะชี้ไปทางเดียวกันเลยนะคะว่าเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เราอาจจะมองข้ามในชีวิตประจำวันเนี่ย มันส่งผลต่อสุขภาพได้จริง ๆ ซึ่งการนำเสนอข้อมูลเหล่านี้ก็เพื่ออยากให้เกิดความตระหนักรู้นะคะ แล้วก็เป็นแนวทางปรับพฤติกรรม ไม่ได้ต้องการให้ตกใจกลัวกันไปนะคะ
ถูกต้องเลยครับ เป้าหมายคืออยากให้เราหันมาใส่ใจสุขภาพในเชิงรุกกันมากขึ้น ลองพิจารณาทางเลือกพฤติกรรมประจำวันของเราให้ดีๆ ข้อมูลชุดนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ แล้วมันก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่า เอ๊ะ นอกจาก 3 เรื่องนี้แล้วเนี่ย มันยังมีความเสี่ยงอะไรอีกบ้างในชีวิตประจำวันที่เราอาจจะยังมองไม่เห็น หรือว่ายังให้ความสำคัญกับมันน้อยเกินไป
เป็นคำถามที่น่าสนใจให้กลับไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ครับ แต่ก็ต้องย้ำเหมือนเดิมนะครับว่า ข้อมูลเหล่านี้เป็นแค่คำแนะนำเบื้องต้น ถ้าใครมีข้อกังวลหรือมีปัญหาสุขภาพเฉพาะตัวจริง ๆ การปรึกษาคุณหมอหรือผู้เชี่ยวชาญโดยตรง เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสมอครับ